ค่ะวันนี้เราก็จะมามาเจอกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ เราจะมาทำช็อกบอลกันนะคะช็อกบอล ก็มีส่วนผสมง่ายๆนะคะ มีแค่สามอย่าง สามอย่างนี้ซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะส่วนผสมแรกของเรานะคะ ก็มี butter cake นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสองก้อนนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ เราจะใช้สี่แท่งนะคะ แต่ที่เห็นอยู่เรามีแค่สองแท่งนะคะ <laughs> จากนั้นก็มีไมโครนะคะ ของทุกอย่างซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ easy นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ จะละลายช็อกโกแลตนะคะ ใครมีไมโครเวฟนะคะ ก็ เราเราก็ใช้ไมโครเวฟละลายได้นะคะ เอาเข้าไมโครเวฟสิบห้าวินาทีนะคะ เพื่อให้ช็อกโกแลตละลายนะคะ ถ้านานกว่านั้นมันอาจจะไหม้ได้นะคะ เพราะช็อกโกแลตไหม้ง่ายมากเลยนะคะ แต่เราไม่มีไมโครเวฟนะคะ เราต้องใช้วิธีนี้เอานะคะ ก็คือเราจะใส่น้ำร้อนนะคะ ลงไปในถ้วยนะคะ ความร้อนของน้ำนะคะ จะทำให้ช็อกโกแลตละลายเป็นน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนคนเลยค่ะ คนจนกว่าช็อกโกแลตจะละลายนะคะ ค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตของเราก็ละลายแล้วนะคะ ก็จะอย่างที่เห็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ละลายเลยนะคะ เป็นเหลวๆเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำ ส่วนของ อ่า เนื้อเค้กนะคะ เนื้อ เนื้อช็อกบอลเรานะคะ ก็เอา butter cake นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะ สอง สองอันเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ส้อมนะคะ ยี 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 ยีให้ อ่า butter cake ของเรา เป็นลักษณะที่ร่วนนะคะ ใครจะใช้มือก็ได้นะคะ แต่ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใช้ส้อมยีไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ <laughs> จากนั้นเราก็ใช้มือบีบๆเม็ดที่มันใหญ่ๆนะคะ ก้อนที่มันใหญ่ๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยนะคะ สองช้อนนะคะ ครั้งแรกก็ ใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ไปก่อนสองช้อนนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เราก็จะใช้ส้อมนะคะ คนๆก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราถึงจะใช้มือนะคะ ขยำให้มันเข้ากันนะคะ เพื่อที่ว่าตอนที่เราใช้ส้อมนะ ช็อกโกแลตเราจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากันประมาณนึงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตอีกรอบนึงนะคะ เราจะได้กะปริมาณถูกนะคะ ไม่งั้นถ้ามันเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะ มันก็จะเลอะเทอะได้นะคะ แล้วก็เราจะกะปริมาณไม่ถูกนะคะ มันอาจจะเยิ้มกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขยำขยำนะคะ วิธีการเช็คดูว่าเนื้อช็อกบอลเราได้ที่หรือยังก็คือบีบนะคะ ถ้าเรามันบีบมันยังปั้นไม่ได้ก็คือยังใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่เพิ่มอีกสองช้อนนะคะ รวมทั้งหมดเราจะใส่ทั้งหมดหกช้อนนะคะ ใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้ประมาณนึงนะคะ แต่เยอะเกินไปมันจะเยิ้มเกินไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ช็อกบอลเราก็สามารถปั้นได้แล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ เอาก้อนเท่า เท่า เท่าที่เราพอใจนะคะ ก็จะปั้น ปั้นก้อนใหญ่แค่ไหนก็ได้นะคะ เล็กก็ได้นะคะ แต่เราว่าพอดีคำแบบนี้ก็ดีนะคะ พอเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ สามสิบ นาทีเพื่อให้ช็อกบอลเราเย็นนะคะ แล้วก็เซตตัวนะคะ ค่ะ จากนั้นระหว่างที่เรารอช็อกบอลนะคะ เราก็จะมาละลายช็อกโกแลตอีกสอง สองแท่งที่เหลือนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้วิธีเดิมนะคะ ใครจะละลายทีเดียวเลยทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ลงไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้ำร้อนเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็คนช็อกโกแลตเหมือนเดิม จนกว่ามันจะละลายนะคะ สามารถใช้ได้แล้ว ไม่มีแบบก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตเราก็ละลายได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ามันเนียนนะคะ สวยงามเลย ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ช็อกบอลของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือโฟมนะคะ โฟมเนี่ยเอาไว้จิ้ม เอาไว้จิ้มช็อกบอลนะคะ แบบเอาไว้เป็นที่พักของช็อกบอล ใครมีอย่างอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ไม้จิ้มฟันนะคะ มาจิ้มช็อกบอลนะคะ จิ้มเสร็จแล้วเราก็จะเอามาจุ่มในช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เคาะๆให้ช็อกโกแลตส่วนเกินนะคะ หล่นลงไปนะคะ เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันจะย้อยนะคะ แล้วก็มันจะดูเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ไม่สวยงามนะคะ หลังจากที่เราจุ่มช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเสียบไว้กับโฟมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ให้ชัดๆนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ จุ่มช็อกบอลลงไปนะคะ แล้วก็ขึ้นมาหมุน แล้วเราก็จะเคาะเคาะช็อกโกแลตที่หล่นลงไปนะคะ ช็อกโกแลตส่วนเกินนะคะ เคาะลงไปนะคะ ให้มันเป็นเนียนๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปเสียบไว้เหมือนกันนะคะ ทำให้ครบทุกลูกเลย อย่างนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็หลังจากนั้นเราก็จะมาถึงตาของไมโคนแล้วนะคะ ขนมหวานรูปไอติมนะคะ <laughs> ในกล่องนี้นะคะ มีของที่เราต้องการครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ เราจะไม่จำเป็นต้องไปหาซื้ออย่างอื่นให้มากมายนะคะ ซื้อที่เดียวกันทีเดียวเลยนะคะ ก็ในกล่องนะคะ จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเม็ดๆสีๆเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้สิ่งนี้นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวก อ่า ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็รสนมนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้ใช้ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็เอา อ่า เม็ดน้ำตาลเนี่ยค่ะ โรยลงไปบนช็อกโกแลตนะคะ ช็อกบอลนะคะ เพื่อความน่ารักนะคะ ตอนนี้ก็น่ารักดีนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ค่ะ โรยได้แบบนี้เลย แล้วส่วนที่เหลือนะคะ นี่รสนมนะคะ ไอ้ข้างๆเป็นรสสตรอเบอรี่ที่เราบีบไว้แต่เราลืมถ่ายนะคะ <laughs> ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ เอารสนมเนี่ยค่ะ มาราดมาตกแต่งบนช็อกบอลของเรานะคะ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะคะ ทำให้มันขาดนะคะ อย่างนี้นะคะ ใครเอาไปทำก็บีบๆให้มันนุ่มกว่านี้นะคะ ให้มันอ่อนตัวลงนิดนึง ให้มันเหลวๆนะคะ จากนั้นเราก็บีบไอ้ใส่เม็ดน้ำตาลลงไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นไงคะ ก็น่ารักนะคะ สวยงาม น่ารับประทานนะคะ <laughs> ค่ะ นี่ก็เป็นที่เหลือนะคะ นี่ อันที่เราทำก่อนหน้านั้นนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ไปแช่ตู้เย็นอีก สามสิบ นาที หรือจนกว่าช็อกบอลเราจะเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเลย ค่ะ นี่นะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็รสชาติอร่อยนะคะ เพราะว่าของที่เราซื้อมามันอร่อยทุกอย่างแล้วนะคะ ช็อกโกแลตเลือกที่เราชอบก็ได้นะคะ ใครเอาไปทำตามก็ง่ายมากนะคะ easy สุดๆนะคะ หาได้ง่ายๆเลย อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับช็อกบอลนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆได้นะคะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย